ทูปั่นงานให้เป็นภาพ สำหรับวันนี้เราจะมากรอกน้ำทำน้ำแข็งกัน กรอกน้ำไปเลย เนี่ย ค่อยๆกรอกนะ เสร็จแล้วหนึ่ง ทำต่อ ไปครับ ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้ กรอกน้ำทำน้ำแข็งกัน เสร็จแล้วสอง กรอกต่อครับ ไปต่อเลย ค่อยๆกรอกนะ เดี๋ยวจะหก ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เรากรอกน้ำทำน้ำแข็งกัน ค่อยๆกรอกครับ โอเค เสร็จแล้วสาม อีกสองอันสุดท้ายแล้ว ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เรากรอกน้ำทำน้ำแข็งกัน โอเค ไปกันเลย เสร็จแล้วสี่ เสร็จแล้วห้า เอาละ เอาเข้าตู้เย็น ไปเลย ไปค่อยๆนะ เลย โอเค เสร็จแล้ว ปิดครับ ฟินิชครับวันนี้